พร้อมยัง พร้อมยัง เร็ว อย่าลืมความตุ๊ดที่โอมเคยเป็น
อ่า
กดเร็วขาดอีกคนนึงอ่ะไอโอมมาเล่นฮอนดิ
น้ำมา เรียกซีอุดมาดิ
ยอม ยอมเล่นฮอนเร็ว
มาด่าผมอีกนี้โอ้
ดีๆ ใครคือสแลนเดอร์อะไรนั่นน่ะ
ผม
ใช่เหรอ
ใช่
บอกแล้วก็ได้อะ
สลามแมนเดอร์ปะ
ออกละ
ผม
มาเปล่า
ใช่
บอกแล้วก็ได้อะ
สลามแมนเดอร์ปะ
หมาหอนเบา
ผม
มาเปล่า
ใช่
ไอ้คนนี้
สลามแมนเดอร์ปะ
หมาหอนเบา
โอ้
ไอ้คนนี้
หลงจะเซ็งจริงเหรอเพื่อน
หมาหอน
เล่นอ่อนๆอย่างนี้ยังกล้าจะตีอีกเหรอวะ
บอสเชิญค่ะ
ทำไมลิงก์ Steam มันเหมือนลิงก์ Steam ลิงก์เก่า
ไอ้หลงเป็นใบกัญชาด้วยนะเว้ย
<coughs>
หลงกูเมากัญชาแล้ว
Subscribe ครบ100แจก GC
ร้อยไม่พอบอสบอสต้องเอาเท่าไหร่ขึ้นนะ
ไม่เห็น
พัน
300หรือว่า500นะที่มันถึงจะเครดิตมันจะวางเครดิตเหมือนแทน
ทำไม
X ได้อะ
กูไงพันกว่าแล้วไม่เห็นวางเครดิตเด็ดเลยนะ
ทำได้กูยังทำเลย
กูขี้เกียจทำอ่ะกูไม่ทำไรสาระ
ของกูมันต้องบอกว่ามันต้องไลน์
ก็กูไม่ได้มานั่งอัดคลิปแล้ว โหเข้ามาในร้านค้าแหลกปะรู้สึกปะ
อืม
ต้องเลือกตัวละครอ่ะ รู้สึกว่าแหลกปะ รู้เหลืองเลยอ่ะ เออเออ
เชิญสิ อยู่ใน channel เลย
เหรอ ปกติ ไป
เพลงโคตรฟังอ่ะ
ตามไมค์กูมาตามไมค์กูมา
เย็ดเอา อุ้ยหลงอะไรวะเนี่ยหลง
หืม
เป็นพันเลยเฮียตัวแล้วเนี่ย
เย็ดเอาเรื่องว่ะมึงมีเหรอ
เออ
เย็ดเย็ดเอาเรื่องเหรอ
เป็นพันทองเลยอ่ะตัวเนี้ย
เฮ้ยเข้า กรีน่าทอกไม่ได้อะมึงได้เหรอ ฮะ
ค้างไปแล้วไว้หน้าทอง มันเน่าไอ้เหี้ย ฮอกเน่า
เข้าเทสดีกว่า
หลงมึงมีป่ะตัวเนี้ยเท่นะเว้ย
ไม่มี
แพงด้วย
<coughs> เปิดขายป่ะนะ ไม่เปิดขายหรอกกูว่า
Ah, it's you again. What can I do? Let's go check your storage.
ไม่เติมไม่เติมรอจนกว่านี่หน่อยค่อยเติม save หน่อยหลังๆเนี่ย
See you again soon.
ไอ้อาร์คส่งที่อะไรมา
ฮอกเน่าอ่ะเข้าไม่ได้
บ่าวส่งทีเอสมาให้อ่ะ
อ้าวอีสัตว์ไม่เชิญกูโอเค
กดเดกดเดกดออกก่อน
ไปแล้วไม่ทันแล้วไอ้ตุ๊ดบ๊ายบาย
นี่ไง
อีสัตว์กด L ออกมาอีเหี้ยมาโดนเด้ง
<laughs> มันเริ่มไปแล้ว
หลงทีเอสป่ะ
เออ เราเทียบกัน
เก็บมันได้หรือเปล่า
ไม่อะไรกูเล่นสามทางเหรอ
อืมจะอันดับ
ไม่แค่จะอันดับด้วย
ว่า ฮะ กาลิน่าเป็นที่อะไรวะ กูขี้เกียจเล่นทีเอสมากเลยไม่ชอบ ไป TS เราเองปะเรามี TS กันปะวะ
ไม่มี พอเช่ามาแม่งไม่มีใครใช้ กูเลยไม่ได้ต่อ
Connected.
คุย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 โล
เอ้ากดผิด
Kronos. Parallax is here.
พลังแรกก็มา พลังแรกแบล็กสมิธ
Blacksmith. Magnus.
เคสตาร์ล้วนๆไอสัตว์
Jerusalem. Solstice. Let's get it on.
ว่าอะไรอะ
Hammerstorm.
มาท็อปท็อปมา
Rally.
ซอนซีได้ปะวะท็อปท็อป
ได้ละได้ละได้ละ ทอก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 โอเคละทอกทอกโอเคละ
Bramble.
อเมซอนซีมา
ทอกทอกปกติแล้ว
Disconnected.
ข่วย
ทอปกติเลยเข้ามาได้แล้ว
ไอ้เหี้ย กูซื้อเลเกซี่มา
<coughs> กูก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไมเอเจนซี่
อาคิวเลยปะคิวเลยปะอาคิวเลยปะ อาคิวเลยปะเพื่อน
เลยไปออกกลางว่าออกกลาง
โซฟาร์มปะ
ฟาร์มเรียนโซโล่
โซ่นั่น
จวย
โหลโหลได้ยินเปล่า
ไม่ได้ยินไมค์ช็อตอ่ะ
ไม่ได้ยินไม่ช็อต
คุณโบ ไมค์ช็อตอ่ะ
โหล
ไม่ช็อตไม่ช็อต
ไมค์ช็อตไมค์ช็อต
ไม่ช็อตไม่ช็อต
หรอหรอ
ไม่ช็อตหรอก
ช็อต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 
ไอ้หลงมันแกล้งคุณไม่ช็อตหรอก
หรอ ไหนลองพูดดูดิคุณบู
ไอ้คุณบู
ช็อต
เนี่ยช็อต
ช็อตช็อตช็อต
ได้ยินป่ะ
ฮะว่าไงนะ
โอ้ยไม่ได้ยินเหรอ
ช็อตอีกแล้วไอ้หลงมันแกล้งร้อนเลย
หนีเล่นฮอนกัน โอ้ยโคตรฮา เรียกกูน้อง20หรือยังพี่เนี่ย กูเข้าวิน ไอ้เหี้ยโคตรฮาเรียกกูน้อง20 หรือยังพี่
อย่างที่
กูโคตรสะใจด้วยคำพูดเนี่ย
ไออาร์ตไม่ไปกลางอ่ะ เล่นกลาง
กลางให้เนี่ยกลาง
มึงอยู่บนอ่ะมึงอยู่บนแหละ
กูโหดมากนะเว้ยหลง
มึงอยู่บนมึงก็ได้เลเวลไอสัตว์เออ
กูโหดมากนะเพื่อน หลงกูโหดมากเลย
เออรู้มึงโหด
กูโหดจริงด้วย
แล้วแต่
หลงกูโหดมากนะเพื่อนบอกไว้ก่อน
แล้วสุ่มหมาทำไมอ่ะ
มีปีกมาเลยนะ <laughs> ยิงใจกูด้วย
I'm on fire.
ขายแจกตอนแรกซื้อหวานนะเว้ย ง่าย
ซื้อตั้งแต่ต้นเกม เป็นจบเลย
Through dawn and dusk.
ๆไม่ใช่แค่ต้นเกมพอ
โอ้แล้วกูโดน สอง
I'm close by.
ก็มึงโหด ไงกูได้ให้มึงอยู่นี่
Looks like it's time to charge.
แล้วตัวเหี้ยนี่แม่งอย่างเหี้ยบอกเลย
คุยพาราแลกไอ้สัตว์
My machines are ready to go. My firepower is quite enough to deal with you.
ตายแน่
This suit has a round-the-clock usefulness.
ไม่มีคำว่าตายแล้ววะ
เดี๋ยวกูไปดึงคลิปอีก
Looks like it's time to charge.
เพราะกูมันขาโหดมาก
Through dawn and dusk. The sun and the moon look upon you unfavorably today. My firepower is quite enough to deal with you. The sun and the moon look upon you unfavorably today. My machines are ready to go. My machines are set.
แต่ก็ไม่ยอมมา
This suit has a round-the-clock usefulness.
แฮมเมอร์ร่างเท่วะ
ศัตรูหายไป
ตายเฮียกลางไอ้เฮียกากไอ้สัตว์ดูชื่อก็รู้เลยไอ้สัตว์
I can barely serve Sol and Lunari with this additional protection. This suit has a round-the-clock usefulness. Sol and Lunari be praised. I'm close by. Sol and Lunari be praised. Day or night, I'm ready.
ปุ้งแฮมเมอร์ สตันลาดช็อต
I can barely serve Sol and Lunari with this additional protection. My machines are ready to go.
ศัตรูหายไป
The Hellborn adapt quickly, too quickly. Do your worst. I'm ready.
<coughs> แจกโคดบ้าอะไร subscribe ครบหนึ่งนี่ ก่อน
I'm on fire. I'm close by. I can barely serve Sol and Lunari with this additional protection.
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเฮีย
I'm on fire.
กล้วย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 แล้วไงสัตว์
I'm close by.
สวนแม่ง
Smackdown.
เฮียหายไม่บอกไอ้สัตว์
กูบอกแล้วว่าหาย
ไม่กูหมายถึงกลาง
My machines are ready to go.
ไม่ มึงไม่ได้ยินไอ้เหี้ย
แต่คนแรกที่หวาดครับ ครับ ผ่านครับ
ไอ้หลงตายคนแรกครับดูว่าครับผม
ไม่ใช่กู
My machines are set.
แล้วใครวะ
The Hellborn adapt quickly. Too quickly.
เออบอกความรักกัน
Sol and Lunari be praised. The Hellborn adapt quickly. Too quickly. I can better serve Sol and Lunari with this additional protection.
แค่นั้น
I find great comfort in this armor. My firepower is quite enough to deal with you.
ศัตรูหายไป
มันไม่ของก็ยังไม่ค่อยมีหรอก
I can better serve Sol and Lunari with this additional protection. Day or night, I'm ready. I'm on fire!
เฮ้ยมึงยืนทำแข็งอะไรอยู่บ้านเหรอเฮ้ย
The sun and the moon look upon you unfavorably today.
ลงมาช่วยบนต้องคนนะตีได้สองตัวเลย เอาพวกตี ไกลมีตีไกลว่าทีมเราอ่ะ
My machines are set. This suit has around-the-clock usefulness.
ไปแล้วไปแล้วไปหนึ่งแล้วนะ
ทีมเราไม่มีคนตีไกลเลยเหรอ
มันเนี่ยแหละ
Day or night,
ไม่มา ตีไกล
I'm ready.
พวก
อ้าว
เขาบอกแล้วเขาบอกแล้วเขาบอก
อะไรอ่ะ
แล้ว
I find great comfort in this armor.
มึงไม่ฟังเอง กลางใบบัวนะเว้ย
The Hellborn adapt quickly, too quickly.
ระวัง นะ
My machines are ready to go.
มาช่วย
ก็ตีกูมีรองเท้าแล้วยี่มนยังไม่มี
My firepower is quite enough to deal with you.
ช่วยแล้วเพื่อนไปบวกกัน
กูรอเวลหกเดี๋ยวกว่าละ
ไม่ไหวหรอก
The sun and the moon look upon you unfavorably today.
ตัวเองได้อะ เยอะมากเลย
My machines are set. Sol and Lunari be praised.
นิดนึงนิดนึง
แรกก็มา
โอ้โห
This suit has around-the-clock
เต็มบาทาล่อซะมือแหก
บอกว่า
usefulness.
ซองแตกกันไปเลย
รอแป๊บนึงรออันตีกู
Do your worst.
แล้วกูไม่ได้รอเหรอ เพื่อน
I'm ready. I can better serve Sol and Lunari with this additional protection.
แล้วมึงเข้าทำจวย อะไรอ่ะ
My machines are set.
สตางค์ควาย
Through dawn and dusk. I'm close by.
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอย
The Hellborn adapt quickly.
มันมาในป่าไอ้เหี้ย
รั่วกันโดยด่วน
Do your worst. I'm ready.
อ้าวอ้าวอย่างงี้ก็สวยดิเหี้ยนึกว่าตัวปลอม
Through dawn and dusk.
คุยคุยโดนแล้ว
Sol and Lunari be praised. The Hellborn adapt quickly, too quickly. I'm on fire! I'm close by. My firepower is quite enough to deal with you.
The Hellborn adapt quickly. Too quickly.
Illusion.
I'm on fire! The sun and the moon look upon you unfavorably today.
เอ้า ไอ้นิว
The Hellborn adapt quickly.
คุยอะไรอ่ะ
Too quickly.
สไลด์ได้ป่ะสไลด์ได้ป่ะสไลด์เลย
Sol and Lunari be praised.
ไม่ได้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 
ตาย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 
Find great comfort in this armor.
แม็กมัดขยมนะ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
I'm on fire.
แต่กูว่าป้อมบนให้เอง
Through dawn and dusk. This is your
โอ้โหไอ้ เหี้ย
Hellborn adapt quickly. Too quickly.
โหลครับมันตีอะไรครับฮัลโหล
<coughs> ผมนึกว่ามันจะฟาร์มคลิปไง ว่าจะเนียนสักหน่อย
หายหมดยังหายหมดยัง
ไม่หมดมาหายหมดตรงกลางเนี่ยไอสัตว์
Sol and Lunari be praised. The Hellborn adapt quickly.
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดย
Too quickly.
ด่วน
I'm on fire.
ตายเลยเหี้ยตายใครโดน ใครลงมานะโดนใบด้วย ลงแขกเลย
The Hellborn adapt quickly.
ไม่จะลงมา ตันได้ไงไม่เยอะ
อืม
มากเลย
อันนี้มัน เล่นกากไปถอย
Through dawn and
<coughs>
I'm on fire.
เฮียไปยืนแทงคลิป
Sol and Lunari be praised. Through dawn and dusk. I'm on fire.
บิงไปแล้วมัน
The Hellborn adapt quickly.
สตาร์ทเรามีกี่คนเองสอง
Too quickly.
เออน่า จะไหวอยู่แหละ
I'm close by. The Hellborn adapt quickly.
ต้องดันกูไป อ่ะ นะดันกูไปให้กูเปิดกลางดงอ่ะไม่งั้นกูไม่มีพึ่ง
Too quickly. I'm close by.
มึงก็ไม่ต้องกลับดิ
Looks like it's time to charge.
<laughs> เอ้าไม่
The Hellborn adapt quickly.
ต้องกลับหรอกไอสัตว์
Too quickly.
ไหนๆก็บู๊ไปแล้วไอ้เหี้ยกลัวทำไม
I'm on fire. The sun and the moon look upon you unfavorably today.
ไม่หวานเลยอ่ะทีม เราอ่ะ
My machines are safe.
โดน นี่จังหวะนี้ โดนครับ
Through dawn and dusk.
ป่วยไหมครับป่วยไหมล่ะครับ
Close by.
ผมไม่เล่นแครี่อ่ะเพื่อน
The Hellborn adapt quickly.
คุยแล้วไงครับไอสัตว์ช่วยกูด้วยครับ
Too quickly. Sol and Lunari be praised.
สุดยอดกล้วยทอด
ตาย
ไม่ support
2 ถุง
สัตว์แยกกันหมดเลยไอ้เหี้ย
เหรอเพื่อน
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
แน่นอนครับเกิดชัวร์กูฟาร์มในป่าดีกว่าไม่ไปยุ่งกับมึงเลยไอ้เหี้ย
นานไอ้เหี้ยกูยังไม่ออก
เดี๋ยวกูไปช่วยเอาบนนะ
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
กูจะมาชาร์จให้พวกมึงไงสัตว์มาดิ
Through dawn and dusk.
นี่
Sol and Lunari be praised.
ตัวทอนแน่ๆเลย
Day or night, I'm ready. The Hellborn adapt quickly, too quickly.
โอ้ยเฮียมาอยู่พวกมึง ตังก็ไม่ได้
I'm close by. The sun and the moon look upon you unfavorably today.
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
คุยเฮียซ้อนไวไปเฮีย
Quickly, too quickly.
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
โอ้
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
Sol and Lunari be praised. Through dawn and dusk.
โป๊ะเลยตัวไม่ถูกรับแล้วแหละฝั่งมันมีโอ้โหเหี้ย
I'm close by.
ไม่ง่ายสัตว์
Looks like it's time to charge.
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวเฮ้ยกอง
I can
หลังแม่งหลับชัวร์
Sol and Lunari with this additional protection.
เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
อ๋อมึงคาป้อมในนั้นเลยไอ้สัตว์
ระวัง
แม่งมาใกล้บิงอะ
My firepower is quite enough to deal with you. This suit has a round-the-clock usefulness.
ถอยถอย
Day or night, I'm ready.
กูน่าจะไหวอยู่ แม็กมัดอะป่อมึงพุ่งไปเลยดิฮะเดี๋ยวกูตามไป ไอ้เหี้ยมึงสกิลไปทีมก็ครึ่งหลอดแล้ว
เฮ้ยกองหลังแม่ง
I can medicine Sol and Lunari with this additional protection.
หลับชัวร์เลยรีบไป ปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
The Hellborn adapt quickly,
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอ
too quickly.
ป้อมหายไปแล้ว
สกัดแบบด่วนจีมา นีจ๋า
I'm close by.
ล่างตัวเดียว เอง
Through dawn and dusk.
อืม เอาปะล่ะ
My machines are ready to go.
เอา
โตนั่นน่ะ
Sol and Lunari be praised. I'm on fire.
เอาดิ
The Hellborn adapt quickly, too quickly. I'm on fire.
กลางถ้ากลางตรงไหนจะเอาให้ติดพาราแลก
The Hellborn adapt quickly,
มันติดพาราแลก
too quickly.
แม่งตัวเดียวเท่านั้นน่ะ
Sol and Lunari
นู่นนู่นนู่น
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้
แหว
ทีมต้องเพิ่ม อัดฉีด
I'm close by.
คิวแรง
Looks like it's time to charge.
บวย
Ultimate Warrior.
Is your Sol and Lunari be praised.
ไอ้ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่น
You remind me of Ogre-in-law.
ยิงบ้าง
Me sorry.
เออแพ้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 
But Hammer wanted to.
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
Sorry.
เออ
Legendary.
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
เกิดอะไรขึ้น
Through dawn and dusk.
ไม่ชนะแล้วแหละตอนเนี้ย
The Hellborn adapt quickly, too quickly. Sol and Lunari be praised. I'm close by. The Hellborn adapt quickly,
เร็วอ่ะทันนั่นแหละ
too quickly.
ใครอยากออก
I'm on fire!
มึงดูของกว่ากูจะได้ของเท่านี้ไอสัตว์ไม่ง่ายเลย
Moon look upon you unfavorably today. I'm close by.
มันโดน skill เอง
The Hellborn adapt quickly, too quickly. Sol and Lunari be praised. I'm on fire!
มันจะมีตัวซ้อนวะไอสัตว์ มันมีตัวซ้อนมั้ง
น่าจะปิดอย่างเยอะนะ
My firepower is quite enough to deal with you.
เนี่ยพาราไดกูไม่ ตี เลือดกูหายกันหมดเลยไอ้เหี้ย
เอาดีกว่า
ปากหวาน เยอะๆอะ
Sol and Lunari be praised.
Smackdown.
I'm on fire!
เอาดีลง
My machines are set. Sol and Lunari be praised. My firepower is quite enough to deal with you. The Hellborn adapt quickly. Too quickly.
นี่
I'm on fire!
ตัวส้นตีน
The Hellborn adapt quickly.
อยู่เดียวๆไอ้ว่าแหละเอาปะมารวมมันหน่อยดิ
Too quickly.
แป๊บนึง
I'm on fire!
ยังมีการโลอยู่เอาเปล่า
Day or
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไป
night, I'm ready.
แป๊บแป๊บ
Through dawn and dusk.
ปลอม
I can better serve Sol and Lunari with this additional protection. This suit has a round-the-clock usefulness.
Looks like it's time to charge. My firepower is quite enough to deal with you.
เราต้องไล่เก็บโอ
Sol and Nunali be praised.
สู้ไม่ได้
Day or night, I'm ready. Do your worst.
ตัว
I'm ready. Through dawn and dusk.
สามแล้ว
เฮ้ยกองหลังแม่ง
Sol and Nunali be praised.
หลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
My machines are ready to go.
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
ใครมันเข้าวะน่ะโอ้โหเหี้ย
My firepower is quite enough to deal with you.
โอ้ย มันไม่อยู่ป้อมในอ่ะ
กูนี่แบ็คแฮมยังป้ายโรนัลโดยังเอาล็อกนี้หมดเช็ดขาด
ไม่มาบวก ป้อมในอ่ะมึงเข้าไปเดี่ยวคนเดียวเลย
สองเท่กันเลยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิด
Nunali
พอคอได้เหี้ย
รอยรั่วกันโดยด่วน ถึงฝีมือจะ1,500แต่อวตารพี่โคตรหรูเทพโท
โอ้
รู้จักไหม
The sun and the moon
แม่งเข้าเดี่ยวเลยเหี้ย
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
มาไอสัตว์หาคนมาดิเหี้ยเอาแบบคุยรู้เรื่องหน่อย
ไหน โอมไอโอมอ่ะไอ้เหี้ยโอมอีกคนนึงอ่ะเขานั่งคุยกันเล่นรู้เรื่อง
ไอ้นั่นแม่งเล่นไม่
น่ะแล้วดูไอโอมดิ
ความผิดหัว
กูบอกรอก่อนแป๊บเดียว แค่รอแค่เกมเดียวไม่ตายหรอกโอมมึงก็ไม่ ช่างมันเถอะ
ไอ้นัทอ่ะ
ไอ้นัทไอ้นัทอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ หาเชิญคนมาเล่นดิ ไม่เอาไม่เชิญใคร
อ่า
ใช่
เพื่อนกูรู้เรื่องอยู่เนี่ย
อืม
คุยรู้เรื่องอยู่เนี่ย เพื่อนกูเอง
แค่โหดปะ
พูดภาษาจีนป่ะพูดภาษาจีนป่ะ
เออพูดภาษาจีน
ไหนเดี๋ยวมึงลองพูดจีนให้ฟังหน่อยดิ
<laughs> ไอ้เหี้ย
เราด่ากันเราเขาไม่มีใครรู้อะเด็ก
เอามันไปไหนวะ
ไม่รู้
อ้าวไอ้เหี้ยมันออกอะ
ชวนเชิญเหลือเชิญนะไม่เล่นแม่ง
กดช่างแม่งไงปะ
ยิงก็ดิ ตัวถ้ากูมีเจนซี่กูจะได้ตัวไอ้เนี่ยกูจะได้สเกลสัก
ไหนใครยังอยู่วะ เอาเมลมาดิเดี๋ยวเอานี่ให้ มีฮอกใครจะเอามีฮอกเรา สัตว์ใครดูอยู่เนี่ยไม่มีใครดูอยู่กูไม่แจกกันด้วย <laughs> คนดูสองคนอนาถมาก
บังคับ
มึงจะตีมาไหนอ่ะ
เล่นอ่อนแอ
ฮะ
ไหนเหรอวะมึงจะตีมาไหนวะไม่
ก็เล่นโหดโหดดิ
แป๊บนึงดิ
มึงเล่นตัวสเกลอ่ะเว้ยมึงเล่นโหดอยู่ตัวเดียวอ่ะมึงเล่นสเกลไปเรื่อยๆอ่ะ เล่นตัวไหนโหดก็เล่นตัวนั้นเลยเฮีย
คนดู stream สาวคนทั้งหมดอันหนาเลย
ดูอยู่เอาเมลมาเอาเมลมาดูอยู่เอาเมลมา
เมลเว้ยเมลเว้ย
เมลไว้เร็วเร็ว
เร็วเร็วเว้ยเอาของไปขาย
เมลเว้ยเป็นคนแรกเลยคนแรก
เฮียอะไรไอสัตว์ไออาร์ตไม่เกี่ยวดิ
เอากูดูอยู่อ่ะ อุตส่าห์เพิ่มจำนวนให้เป็น3 คนเลยนะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
แต่กูออกแล้วเหลือ2 คนแล้ว คืออะไรมีผู้เล่นออกจากเกมนี่คืออะไรวะ
เล่นพาแลกเป็นมากนะพาแลกดิ
ไม่รู้
ไอโอมาเล่นพาแลกเก่งไอ้เหี้ยที่จะมาเล่นด้วยกันควาย
ท่านห้ามพีแถมละ
โอ้ ผมจับเพราะอะไรอีกโอมด่าหน้าอีกแล้ว
เข้าเกมมันจะเมินบ้าหรูฮะโคตรเชิญน่ะอีฝันแน่ละ
แต่พาแลกอยู่ไหน
เฮ้ยทำไม
กูไม่มีวะพาแลก ผมเล่นไอ้หลงเล่นนี่ดิสเกลอะ
ทำไม
แต่เกาของกูอย่ายุ่ง
แทงอะไอ้อาร์เล่นแทงดิ
แทงอะไรกูเล่นแทงไม่กูไม่เคยเล่นแทงไอ้สัส
แทงอะ ไอ้โอ้สัตว์ กูเล่นแทงเถอะ แฮร์รี่ให้หลงเล่น
นั่นไงเรียบร้อยกูซื้อผิดตัวกูจะเล่นสเกลเสือกซื้อโนแมสที่อะไร